แดนเทวดา
เย้
สวัสดีครับ วันนี้เราจะไปเที่ยว ไปเที่ยวไหน
โอ้ แดนเทวดานี่แค่โซนนี้นะครับ เนี่ยดูความกว้างรูปให้นะครับเทวดาน้อยครับ อร่อยอร่อยอร่อยนะครับ นี่นะครับจิบกาแฟแลทำเย็นเย็นหวานน้อยหนึ่งแก้วนะครับ มะนาวโซดา กาแฟของแดนเทวดาได้ กลมกล่อมแบบมินิมินินะครับมาได้สุดแล้วเนี่ยถ้าร้อยร้อนหายเหนื่อยได้เวลาเดินทางกันต่อ สี่นะครับ
เออ FC โอเค
F
วัดเมืองเถินจำมันได้ว่ะ
ที่ไหนตังไป
เออ
แดนเทวดา
โอเคครับสำหรับทริปแดนเทวดาณ แม่แตงนะครับที่ท่องเที่ยวใหม่นะครับ signature ใหม่ของอำเภอแม่แตงนะครับ เป็นความอลังการทั้งต้นไม้น้ำตก แล้วอะไรอีกลูก
อืม
สวนดอกไม้
กินผัก
กินผัก ไม่รวมกินปากสิอะไรอีกมีอะไรอีก
หลายอย่าง
มีอะไรบ้างมีอะไรบ้างบอกมา
น้ำตก น้ำตก
น้ำตกอะไรอีก
และร้านกาแฟ
ร้านกาแฟ
แล้วก็สถานที่ท่องเที่ยว
สถานที่ท่องเที่ยวสวนดอกไม้มีไหม
อืมมี
มีก้อนหินไหม
มี
มีต้นไม้ต้นโตๆไหม
มี
มี สวยงามไหม
สวย
สวยงามมากนะครับมาแอวกันนะครับ อะไรครับกินอะไรครับ
มะนาว
แดนเทวดา
เป็นเทวดา เย่
เย้ ครับทริปวันนี้สนุกไหมครับ
สนุก
ครับมีอะไรบ้างครับ
มีภูเขา
มีภูเขามีอะไรอีกครับ
ต้นไม้
ต้นไม้อะไรอีกครับ
หิน
หินก้อนโตๆนะครับน้ำ
คาเฟ่
คาเฟ่น้ำตก มีน้ำตก
อือฮึ
มีสวนดอกไม้
อ่าฮะ
นะครับ มาเที่ยวที่นี่ที่อะไรนะครับ ชื่อ
แดนเทวดา
แดนเทวดานะครับ สำหรับวันนี้บ๊ายบายสวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า
บ๊ายบายครับเจอกันคลิปหน้าอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ
อัปเดตเพลงใหม่ รู้ข่าวก่อนใคร กด Subscribe และกดกระดิ่งไว้นะครับ